8 ค่ะ 6.35252 ซ้ำ
6อยู่หน้าจุดแสดงว่าถ้าแปลงเป็นจำนวนคละทุกตัวต้องมี 6 อยู่ข้างหน้า ต่อไปหลังจุดเป็นทศนิยมซ้ำ ซึ่งอยู่ในกรณีที่ 2 ก็คือ นำทศนิยมทั้งหมดลบ 3 ส่วนด้วย 9 แทนด้วยทศนิยมที่ซ้ำและ 0 แทนทศนิยมที่ไม่ซ้ำ 6 เศษ 349 ส่วน 990 ซึ่งตอบกอไก่นะคะ ข้อ 9 ค่ะ ข้อ 9 จะเป็นซ้ำทุกตำแหน่ง กรณีที่ 1 โอเคค่ะ ตอบคอควาย แต่ถ้าเรา หาร 2 ทั้งเศษและส่วนจะได้อะไรคะ จะได้ 3 6ไม่ใช่หาร 2 สิ หาร 3 ทั้งเศษและส่วน จะได้อะไรคะ 2 ก็คือจะได้งองูแสดงว่าข้อนี้ตอบได้ 2 ข้อ ข้อที่ 10 ข้อ 10 ตอบขอไข่นะคะ ก็คือ 1 บวกกับ กรณี 2 นะคะ อันนี้ ซึ่งข้างหลังตรงนี้น้องก็มาทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ หาร 2 ทั้งเศษและส่วนค่ะ จะได้ 1 116 ส่วน 11 ตอบกอไก่นะ 12 ค่ะ เราอาจจะแปลงตรงนี้ให้เป็น เศษส่วนก็ได้ แล้วก็ทำส่วนให้เท่ากัน แล้วก็นำมาลบกัน จะตอบงองู 13 เหมือนเดิมเราแปลงตัวที่เป็นทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนนะคะ จะตอบกอไก่ 14เราต้องคิดทีละข้อค่ะ14จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราต้องคิดแต่ละข้อ ว่าข้อไหนมีคำตอบเป็น2เศษ26ส่วน999 15ตอบขอไข่ค่ะคือเราต้องคิดอันนี้แปลงให้เป็นเศษส่วนจะเข้ากรณีที่1หรืออาจจะเข้ากรณีที่2ดีแล้วก็นำมาบวกมาลบกันปกติถ้าเป็นเศษส่วนแล้วจำนวนนับก็บวกกับจำนวนนับเศษส่วนก็บวกกับเศษส่วน ตรงนี้คือคำว่าไม่นะอย่าอ่านผิดนะไม่ถูกต้อง0เป็นจำนวนเต็มเป็นตรรกยะแล้วก็เป็นจำนวนจริงอันนี้ถูก อันนี้ก็ถูกเพราะว่าอะไรคะรูท16คือ4รูท9คือ3บวกกันแล้วได้7เป็นจำนวนเต็มก็ถูกอีก พี่จะยกตัวอย่างนะจะยกตัวอย่างค้าน ก็คือลบ2กำลัง2จะเท่ากับ4ซึ่งทำไมคะลบ2ไม่ใช่จำนวนบวกคู่ค่ะ เขาเป็น จำนวนลบ ข้อนี้แหละผิด และอันนี้ค่ะอันนี้ก็ผิดเพราะว่าอะไร ถอดรูทออกมารูท3ออกมาจะได้3ซึ่ง3เป็นจำนวนคี่ไม่ใช่จำนวนคู่ ข้อนี้ตอบได้2ข้อค่ะ17จำนวนนับ x จำนวนนับเริ่มตั้งแต่1 2 3 4ไปเรื่อยๆแก้สมการตรงนี้นะ x เท่ากับอะไรคะย้ายข้างไป x เท่ากับลบ2ซึ่งลบ2เนี่ยไม่ใช่จำนวนนับข้อนี้ก็ผิดแล้ว ลบพายเป็นจำนวนจริงถูกเพราะพาย คืออะไรคะ คือตรรกยะ ตัก เพราะพายคืออตรรกยะ ขอไข่นี้นะคะที่ถูก0เป็นอตรรกยะผิด คำตอบของนี้คือ0 0เป็นตัวตั้ง ผลลัพธ์ เท่ากับ0ถอดรูท3ออกมาได้ลบ2ค่ะซึ่งลบ2คือ ตรรกยะ18นะคะในกอไก่เนี่ย พี่ลองอ่านโจทย์แล้วเรายังไม่มั่นใจเราไปคิดข้ออื่นก่อนเหมือนจะง่ายกว่า ขอไข่ให้น้องนะคะเปลี่ยน คำว่าตรรกยะให้เป็นอตรรกยะทุกตัว เฉพาะขอไข่ในข้อนี้นะ อตรรกยะหารด้วยอตรรกยะเป็นจำนวนอตรรกยะเสมอข้อนี้ผิดเราสามารถยกตัวอย่างค้านได้ก็คือ พี่ให้เป็นพายหารพาย ได้1นะ1เป็นตรรกยะข้อนี้ก็ผิด ต่อไปคอควาย อตักคูณกับตรรกยะได้อตักเสมอ โนค่ะ พี่จะให้อตักเป็นรูท3แล้วตรรกยะเป็น0นำมาคูณกันได้0ไม่ใช่0ไม่ใช่อตักแต่0เป็นตรรกยะ งองู อตักคูณกับอตรรกยะเป็นอตรรกยะเสมอ พี่ให้อตักทั้งสองตัวเป็นรูท2คูณกันได้อะไรคะ คูณกันได้ เดี๋ยวน้องจะบอกว่า อ้าว ก็เลขเหมือนกันนี่ พี่ให้เป็นรูท2กับเศษ1ส่วนรูท2คูณกันได้1งองูผิด คำตอบที่ถูกก็คือกอไก่19นะคะ A B C เนี่ยเป็นจำนวนข้อใดต่อไปนี้คือสมบัติการแจกแจง ข้อไหนเอ่ย งองูนะ 20 สมบัติการเปลี่ยนหมู่คือ คอควายค่ะ 21 ข้อใดเป็นจริง 0.05 เป็นตรรกยะ ถ้าเรายังไม่แน่ใจนะคะ ก็ไปดูข้ออื่นก่อน ข้อขอไข่ เราก็เปลี่ยนให้เป็นจำนวนบวกกำลังสองก่อน ได้แล้วค่ะ ได้-6ถูก อันนี้ถูก คอควายนะคะ อันนี้ผิดเพราะว่าถอดออกมาแล้วต้องได้-11รากที่2ของ49คือ7รากที่2ต้องมี2ตัวค่ะ ก็คือต้องเป็น7กับ-7ข้อนี้ตอบได้2ข้อกอไก่อะถอดรูทออกมา ก็เป็นอตรรกยะนะ รูท 0.05 22 ข้อใดเป็นรากที่2ของ8649กอไก่จ้ารากที่2ของ 15.129 คืององูนะคะ ข้อใดเป็นรากที่2ของ 2.3104 ขอไข่ค่ะ อันนี้คิดปกตินะคะ เหมือนที่เราคิดด้านบนเลย ข้อ25ตอบงองู 26 คอควายค่ะ 27ตอบ คอควายนะคะ หารากที่3ของ9261 28ค่ะ ตอบงองู 29 ขอไข่ค่ะ รากที่3แล้วก็หาจำนวน3จำนวนใช่ไหม นำไปแยกตัวประกอบกันก็ได้อย่างแรก 30ตอบ งองู 31ตอบ งองูค่ะ 32งองู อันนี้ก็คือคิดในแต่ละวงเล็บก่อน ก็ถอดแต่ละวงเล็บออกมาให้เสร็จแล้วค่อยนำมาบวกมาลบกัน อันนี้คล้ายๆที่เราทำไปเลย ข้อนี้ ข้อ 33 33 จะตอบคอควายค่ะ 34 นะคะ 34 เนี่ยน้องก็ต้องหา x กำลัง3ก่อนโดยการย้ายข้างสมการ ทำไมคะ x จะเท่ากับ รากที่3ของลบ6 8 5 9 ข้อนี้จะตอบ งองูนะคะ 35 ค่ะ ให้ x เท่ากับ เราต้อง ไปหาทีละตัวนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ต้องนำ x มายกกำลังสองในข้อนี้จะตอบ ขอไข่ 36 ผลต่างค่ะ รูท3969 เนี่ยคือ 63 รากที่3ของ3375 คือ 15 ซึ่งผลต่างคือเรานำมาลบกัน จะได้ 78 อันนี้คือแก้สมการ อย่างแรกที่ทำก็คือยกกำลังสองของทั้งสองข้าง ตอบกอไก่ 1.1 ข้อ 38 เนี่ย คือมันจะ เข้าตรีโกณนิดหนึ่งก็คือเราจะใช้เรื่องพีทาโกรัสในการหา ด้าน AC ตรงนี้เป็น AC นะ เราต้องการทราบด้าน AC พีทาโกรัสก็คือ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านนี้ ด้านที่เขาต้องการทราบเนี่ย ด้านนี้ ด้านตรงข้ามมุมฉาก กำลังสองแล้วเท่ากับอะไร เท่ากับด้านที่เหลือ กำลังสองแล้วบวกกัน ก็คืออะไรคะ 8กำลังสองบวก6กำลังสอง 8กำลังสองได้64บวก36 AC กำลังสองเท่ากับ100 AC กำลังสองเท่ากับ100เราต้องการทราบ AC อย่างเดียวแสดงว่ารูท100เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ หารากที่2คือ10กับลบ10แต่เราจะตอบเป็นค่า บวกเพราะว่าความยาวใช่ไหมเอ่ยความยาวก็ต้องตอบเป็นค่าบวกต่อไป39 39เขาบอกว่าทรงกระบอกตรงอันหนึ่งมีปริมาตรถ้าทรงกระบอกนี้สูง14เซนติเมตรแล้วรัศมีของฐานยาวกี่เซนติเมตร วาดทรงกระบอกก่อนนะคะ ทรงกระบอกค่ะ สูงเท่าไหร่คะ14 cm 14เซนติเมตร ปริมาตร ลูกบาศก์เซนติเมตร อยากทราบ R อยากทราบรัศมี สูตรของปริมาตรทรงกระบอกคือ พาย r กำลังสอง h โอเค เรานำมาใส่แทนค่าเลย พายคือ22ส่วน7 r ต้องการจะทราบ h เขาก็ให้มาแล้วคือ14 44ค่ะย้ายไปหาร 9,900 ได้เท่าไหร่คะ225 r คือ225 r เดียวก็ได้เท่ากับ แต่ว่ารัศมีเราก็ต้องเป็นค่าบวก ตอบเท่าไหร่คะตอบ15ทรงกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว8เซนติเมตร อ่ะเส้นผ่าศูนย์กลางเดี๋ยวพี่ทำอีกหน้าหนึ่งนะ นี่ข้อ40เมื่อกี้ข้อ ในเรื่องนี้เราต้องรู้2เรื่องก็คือ ทรงกลม ปริมาตรทรงกลมนะ แล้วก็อะไรคะ กรวย อย่างแรกมาหาปริมาตรทรงกลมก่อนใช้สูตรอะไรปริมาตรทรงกลม เศษ4ส่วน3ค่ะ พาย r กำลัง3แทนค่าที่เขาให้ลงสูตรก่อนทำทรงกลมก่อนนะ ทรงกลมพี่จะให้เป็นสีแดงนะ ทรงกลม พายคือ22ส่วน7 r กำลัง3คือ4กำลัง3จากนั้นไปทำปริมาตรของกรวย ปริมาตรกรวยนะคะ คือเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h แทนค่านะคะ เศษ1ส่วน3พายคือ22ส่วน7ซึ่งเราไม่ต้องแทนค่าพายก็ได้ เพราะสุดท้ายอ่ะ มันจะตัดกันหมดไป r กำลัง เราต้องการที่จะทราบอะไรคะ รัศมีฐานของกรวย ก็คือต้องการทราบตัวนี้แหละ h คือ3ต้องการทราบสีม่วง สีม่วงนี้ต้องการทราบตัวนี้ เสร็จแล้วเขาบอกว่า ทรงกลมปริมาตรเป็น4ส่วน3เท่าของปริมาตรทรงกรวย แล้วก็มาตั้งสมการเลย จะได้อะไร นี่สามารถตัดกันได้นะคะ ก็จะเหลืออะไรคะ22ส่วน7 r กำลัง2สีเขียวจะเป็นของกรวย สีแดงจะเป็นของทรงกลม แก้สมการหา r นะคะ จะได้ว่า r กำลัง2เท่ากับ64 ซึ่ง r ก็จะมี2ค่าคือ8กับลบ8ซึ่งเราจะเอาค่าบวก เพราะว่ารัศมีต้องเป็นบวก ข้อนี้ตอบ8เซนติเมตร